สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะฮะมาพบกับอีกหนึ่งวิถีชีวิตที่จะเกิดขึ้นภายในพื้นที่ของเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับและวันนี้เองนะครับผมยืนอยู่ที่หมู่บ้านวิถีไทยนะฮะสิ่งสิ่งนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะภายใต้การผลักดันของอบทนั่นเองนะครับอบทสามนั่นเองนะฮะและที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ นะก็เป็นกลุ่มงานนะของกลุ่มชนในคนเทศบาลเมืองหนองปลือนะครับที่จะดำเนินกิจกรรมเรื่องของการท่องเที่ยวนะในเชิงวัฒนธรรมที่จะเกิดขึ้นภายในไม่ช้านะฮะวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปพบและไปดูวิธีการทำงานว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายในอนาคตการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในพื้นที่ในแห่งนี้นะฮะจะเป็นอย่างไรนะฮะท่านผู้ชมตามผมมาครับ ครับท่านผู้ชมครับเมื่อเดินเข้ามานะครับท่านก็จะเห็นว่านะครับภายในหมู่บ้านวิถีไทยแห่งนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะมีความร่มรื่นนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้นะฮะจะเต็มไปด้วยพืชผักทางด้านสมุนไพรและก็ไม้ยืนต้นไม้เบญจพรรณต่างๆนะฮะและนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งนะเป็นจุดที่จะเรื่องของการดำเนินการในเรื่องของหมู่บ้านวิถีไทยที่จะเกิดขึ้นครับ ครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับประธานชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านหนองปือนะครับคุณโสธรทัพทิมนั่นเองสวัสดีครับคุณโสธรครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหผมเห็นเข้ามานี่นะครับทั้งเหน็ดทั้งเหนื่อยเลยฮะสมาชิกนี่กำลังกูรีกูจรกันเรียกว่าของการทำสิ่งการเอ๊ะการท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นภายตรงนี้ตัวนี้ไปถึงไหนแล้วอ่ะ
ตอนนี้นะครับก็ประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับที่วางไว้นะครับแต่จริงๆอ่ะ
อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะสมบูรณ์แบบกว่านี้นะครับแต่วันวันนี้เราได้เริ่มเข้ามาพาสมาชิกชมรมทั้งหมดนะครับที่บางส่วนนะครับที่ที่ไม่ไม่ติดภารกิจนะครับเข้ามาปรับปรุงฐานกัน
ครับ ครับอืม อ่า ปรับปรุงฐานกัน
ครับ เป็นฐานการเรียนรู้นะครับที่นี่คือที่นี่ชื่อเต็มชื่อว่าศูนย์การเรียนรู้วิถีไทยบ้านหนองปือนะครับนะครับแต่เราเราเรียกสั้นๆว่าบ้านวิถีไทยให้
อ๋อ บ้านวิถีไทยง่ายๆเนอะ
ครับให้เข้าใจง่ายครับ
อืมและที่นี่มันมันมันมีบ้านวิถีไทยเนี่ยเรามีอะไรบ้างฮะที่เราจะเป็นเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราจะพัฒนาเป็นการท่องเที่ยวในเขตพื้นที่หนองปือครับ
ครับคือเราเรามองว่าบ้านหลังนี้มันมีองค์ประกอบหลายๆด้านที่สมบูรณ์ที่ที่จะสามารถทำเป็นบ้านวิถีไทยได้นะครับเราคิดกันมานานแล้วว่าจะหาบ้านสักบ้านนึงที่อยู่ในเขตเทศบาลเมืองหนองปือนะฮะ
ครับ ที่เหมาะสม
นะครับก็เลยมาเจอบ้านหลังนี้ครับเลยได้ขออนุญาตท่านสทวิรัตพัฒนางาม
อืม ครับ อ๋อเป็นบ้านเป็นบ้านของท่านสทนี่เอง
ท่านสทติ๊กเราเนี่ยครับ
อ๋อสทตีของเราอืม
นะครับของเทศบาลเรานะครับท่านก็เห็นว่าชุมชนเนี้ยทำจริง
อ่า
ท่านก็เลยบอกว่างั้นก็ลองมาลองมาดูซิว่าจะเป็นที่ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอืมแล้วเป็นยังไงฮะจะเข้ามา
ก็เลย เข้ามาดูแล้วว่าองค์ประกอบหลักในเรื่องของเกษตรกรรมในเรื่องของวิถีชีวิตเครื่องใช้ไม้สอยเรื่องวิถีไทยยังครบถ้วนครับหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ที่สามารถที่จะปรับปรุง
อ๋ออ๋ออ๋อ อ่ะ อ๋อ สัมผัสได้สัมผัสได้เลย
นะครับสัมผัสได้เลยและนักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยประทับใจแน่นอนครับคือตอนนี้เราจำลองไว้ทั้งหมด
อืมอืม กี่ฐานฮะ
แบ่งเป็นสองช่วงนะครับคือช่วงเช้าหกฐาน
ครับ ครับ
ช่วงบ่ายอีกสี่ฐานครับ
อะไรบ้างสำคัญสำคัญ
นะครับช่วงเช้านี่ก็คือเราจะฟังบรรยายที่ที่จุดใหญ่นะครับที่ประลำแล้วเราก็จะเข้าที่ฐานอยู่ไฟแล้วก็จะมีฐานที่สองนะครับคือฐานการเรียนรู้
ครับอืม
ขบวนการฟาดข้าว
อ๋อของโบราณโบราณที่ทำกันผัดข้าวกัน
ตำข้าวแล้วก็ ฝัดข้าวนะครับนี่เรานี่ด้านด้านที่เห็นนี่นะครับคือจะเป็น
อืม ด้านหลัง
ครกกระเดื่องนะครับ
ด้านนู้น
นะครับ
ด้านนู้นอะไรเอ่ย
ด้านนู้นก็จะเป็นฐานทำรูปประคบครับจากสมุนไพรนะครับแล้วก็จะมีฐานกำลังสร้างก็คือ
อุปคบ อืม กำลังสร้างอีกอันหนึ่ง
ฐานพับเหรียญยนทานครับจากงานบวชนะครับที่พับเหรียญชาวบ้าน
อ๋อของชำร่วยชำร่วย
พับเหรียญยนต์นะครับก็ถือว่าเป็นวิถีไทย
อ่า
วิถีหนึ่งที่ยังมีที่ยังคงอยู่นะครับ
อืม และกำลังนู้นไกลๆลิบ
ตรงนู้นก็จะเป็น ตรงนั้นจะเป็นการแสดงวิถีแสดงวัฒนธรรมทั้งหมดครับการแสดงนะครับตรงนี้นะครับเซตเนี้ยตอนเช้าเดี๋ยวภาคบ่ายนะครับผมตัดไปที่ภาคบ่ายนะครับภาคบ่ายเราก็จะเข้าไปที่
อ๋อ
มีฐานอีกสี่ฐานนะครับ
อ่า
นะครับ ก็มี มีฐานของ ผ้าบาติก
อ่า
นะครับการผ้าบาติกพื้นบ้านนะครับมีฐานทำหัวหัวโขนจิ๋ว
หัวโขจิ๋ว
นะครับหัวโขนจิ๋วนะครับแล้วก็มี
อืม
ฐาน ดอกไม้การบูน
อ่า
นะครับของคุณเพนนะครับพี่เพนนะครับดอกไม้การบูนและอีกตัวนึงก็คือเป็นพับพับดอกใบเตยครับเป็นดอกบัวเป็นเป็นดอกไม้ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อืม ดอกไม้
ฐานอยู่ประมาณสิบฐานนะครับ
ครับเอาเป็นว่ามีอาหารมีการแสดงนะฮะมีอาหารแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอืม
การต้อนรับนักท่องเที่ยวคือในทริปนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวหมดเลยครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงวิถีวัฒนธรรมครับนะครับครับ
อืมเอาถ้าเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมเอางี้กันครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสดีๆนะครับเดี๋ยวเราผมจะติดตามตามทริปนี้มาอีกนะฮะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วประสบผลเป็นยังไงนะฮะแต่สิ่งอื่นนะเราก็ต้องไปคุยกับผู้ที่ให้การผลักดันและสนับสนุนนะฮะตามผมมาครับท่านผู้ชมครับ จากผมได้พูดคุยกับประธานชมรมมาแล้วนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับโอ้โหหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับถ้าไม่ได้องค์กรนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นภายในชุมชนหนองปือเนี่ยก็แสนที่จะยากและวันนี้ผมอยู่กับท่านทิติจันแต่งผลครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะแม่วันนี้เป็น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ให้พูดเรื่องแผนภาพรวมที่กิจกรรมนี้มันจะเกิดขึ้น
ครับในในส่วนของอปทนะครับเป็นหน่วยงานที่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับนโยบายก็เป็นเรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวชุมชนด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะครับเราเห็นมาในพัฒนาในพื้นที่เทศบาลเมืองหนองปลือเนี่ยเราเห็นว่ามีอัตลักษณ์ตัวตนทีนี้ผู้มาพูดถึงในพื้นที่แห่งนี้เนี่ยเราเราพยายามสนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยคิดค้นคว้า
ครับ
ว่าตัวเองมีอัตลักษณ์อย่างไรอปทมาสนับสนุนให้ความรู้นะครับในด้านการอบรมในการการหาตัวตนของตัวเองหรือเราเรียกว่า
อืม อืม
nine plus one building block building นะครับผมเป็นการสร้างแนวความคิดการพูดคุยกันเพื่อจะหาอัตลักษณ์ตัวตนขึ้นมา
อืม ครับ
นอกนอกจากนี้เนี่ยเรายังเตรียมการที่จะจัดทดลองตลาด ของชุมชนไทยพุทธเนี่ยแหละให้ให้พี่น้องให้พี่น้องลองลองลองขายดูลอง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 ดูว่าจะ วัฒนธรรมตัวตนขึ้นมาจัดอย่างเช่นงานนาฏศิลป์ในคราวเดียวกันจัดการขายอาหารนะครับจัดการแสดงต่างๆเนี่ยเร็วๆนี้ประมาณประมาณวันที่สิบแปดกันยาเราคุยกันแล้ว
อ๋อ ครับ
เนี่ยถ้าเกิดทำตรงนี้ได้นะโอ้เราจะได้เห็นแล้วว่าชุมชนแห่งนี้มีศักยภาพขนาดไหนนะครับ
อ๋อ ท่านผู้ชมนะครับนี่คือแผนงานนะครับกว้างๆนะโดยภาพโดยรวมนะที่ทางอบทเองได้มามีส่วนนะที่จะผลักดันพื้นที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงพื้นที่เศษในเทศบาลเมืองหนองปือเนี่ยและโดยเฉพาะที่ผมยืนอยู่นี่นะครับก็เป็นบ้านวิถีไทยนะฮะบ้านวิถีไทยที่นั่นเองนะครับเอาละครับขอบคุณ
โดยโดยครับผมโดยชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านหนองปลือครับบ้านหนองปลือ
อ่า อ่า ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมเห็นการทำงานนะครับของสมาชิกในชมรมนะฮะที่ทำกันกูรีกูจรเรียกจะเรียกว่าเป็นการสร้างนะฮะฐานและพื้นที่ท่องเที่ยวที่จะเกิดขึ้นในตรงนี้ให้เกิดขึ้นได้นะเป็นการรวมพลังกันทั้ง หลายๆชุมชนที่เกิดขึ้นนะฮะวันนี้ผมนั่งอยู่กับพี่แต๋วนะครับเป็นหนึ่งอีกหนึ่งคณะกรรมการที่ดำเนินการตรงนี้ขึ้นตอนนี้เราดำเนินการอะไรไปบ้างนะครับ
ก็เราก็รวมรวมคนจากหลายชุมชนให้มาเป็นสมาชิก
อ่า
อ่าสมาชิกนี่มีทั้งหมดเจ็ดสิบเอ็ดคนนะคะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็เราก็ระดมหุ้นระดมเงินเพื่อจะลงทุนเพราะเราเป็นชุมชนที่คิดเองคิดเองลงทุนเองนะคะเราก็เลยต้องระดมหุ้นกันระดมหุ้นตอนนี้ห้าสิบเอ็ดคนที่มาลงหุ้นกับเราแล้วเราสามารถจะเอาเงินตรงนี้มาใช้จ่ายในการทำงาน
อ๋อ ตนเอง ครับ อ๋อก็ให้มันเกิดคือคือว่าเราทางชมรมเนี่ยพึ่งตนเองก่อน
ให้มันเกิด ก็ ใช่พึ่งตนเองก่อนอ่าพึ่งตนเองก่อนนะคะแต่ถ้าถ้าพึ่งตนเองได้แล้วก็ไปได้สวยเนี่ยต่อไปวันข้างหน้ามันจะต้องดีกว่านี้เกิดแน่นอนเพราะว่าสถานที่ที่เราได้มามาทำตรงนี้มันดีมาก
พึ่งกลุ่มเองก่อนอืม อ๋อ
ซึ่งมันเป็นเป็นหนึ่งในหนองปลือที่มันไม่ค่อยมีและมันหาไม่ได้แล้ว
อืม ออกมาไม่ได้แล้วนะธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติแบบนี้คือตรงมาตรงนี้เหมาะสมที่สุด
อ่ามันหาไม่ได้จ้ะทำใช่เลย ใช่เหมาะตรงนี้
สิ่งที่สำคัญคือธรรมชาติก็ยังครบถ้วน
ครบถ้วนอยู่
องค์ประกอบของบ้านวิถีไทยเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีทั้งวัวทั้งควายมีนา มีอะไรทุกอย่างที่เป็นวิถีไทยได้เลยแล้วก็ของเราก็จะมีให้ความร่วมมือกันหลายคนหลายฝ่าย
ครับ
แล้วมีทั้งรวมทั้งการแสดงด้วย หลายฝ่ายก็เข้ามาร่วมมือด้วยตอนนี้ก็เข้ามาหลายคนที่แบบว่ามีความรู้เรื่องเกี่ยวกับสมุนไพร
อืม อ่า
อ่ามีความรู้เกี่ยวกับช่าง
ครับ
นะคะ มีความรู้เกี่ยวกับการแสดง
ครับ
เราก็จะได้จากตรงนี้เกี่ยวกับอาหารขนมมันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
อ๋อคือรวมรวมทุกทุกทุกอย่างที่เป็นของหนองปือเนี่ยเข้ามากระหมวดเข้ามาอยู่ใน
ใช่เข้ามา ใช่ ใช่
บ้านวิถีไทยตรงนี้นะท่านผู้ชมนะครับฟังแล้วนี่ครับนะฮะรู้สึกอยากจะเห็นขึ้นมาจริงๆนะฮะแต่อีกไม่นานนะครับผมเชื่อได้ว่านะครับพื้นที่บริเวณนี้นะที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับอีกไม่นานนะฮะจะเป็นพื้นที่
ใช่ค่ะ
ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนี่สวัสดีครับขอบคุณครับ ครับกับความตั้งใจนะครับของหลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับก็ทำสิ่งที่ดีๆที่จะเกิดขึ้นภายในไม่ช้านี้ครับท่านประธานเองเนี่ยมีอะไรจะบอกกับนักท่องเที่ยวอยากจะเชิญชวนยังไงบ้างอืม
ก็อยากฝากว่านักท่องเที่ยวที่ชอบในในการท่องเที่ยวเชิงวิถีไทยเชิงวิถีวัฒนธรรมวิถีชุมชนนะครับ
อืมอืม
ให้เข้ามาสัมผัสตรงนี้นะครับทางหมู่บ้านวิถีไทยตรงนี้นะครับบ้านวิถีไทยตรงนี้ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับโดยชมรมส่งเสริมท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านหนองปลือครับ
อื
พร้อมที่รับท่องเที่ยว
มก็คงอีกไม่นานนะครับท่านผู้ชมนะอดใจรอนิดเดียวนะครับสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลายๆคนอาจจะเที่ยวในพื้นที่ต่างๆมาแล้วแต่เรามาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่เป็นของไทยๆจริงๆนะที่นี้กำลังจำลองเหตุเอ่อ สิ่งต่างๆที่ สมัยเมื่อเราเนี่ยอาจจะไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาแล้ว แต่ว่ากำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้นะครับเอาละวันนี้นะครับทางรายการเราก็ยินดีที่ได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านวิถีไทยขอมอบเสื้อเป็นที่ระลึก
ในอดีต
สักหนึ่งตัวเป็นเป็นเป็นที่ระลึกครับ
ขอบคุณมากครับพี่
เอาละครับอ่าเอาละครับท่านผู้ชมครับนะฮะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคอยติดตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทางด้านนะท่านประธานมากเลยครับขอบคุณครับนะครับท่านผู้ชมนะฮะคอยติดตามชมนะฮะกับเรานะครับในการย่ำเท้านะว่าเราจะไปเดินที่ไหนไปติดตามเกาะวิถีชีวิตอย่างไรหรือแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนเคยตามนะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ